ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันที่ 23 เดือนพฤษภาคม ซึ่งตรงกับวันพฤหัส แรม1ค่ำเดือน 6 ปีมะโรง สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ในวันนี้ก็ถือว่าในด้านการงานของท่านนั้น ถ้าหากว่าวันนี้ท่านทำงานถ้าหากว่าเป็นงานของท่านก็จะมีความราบรื่น จะมีความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรือว่าเป็นงานเบาวันนี้ท่านจะทำได้ดีจะมีผลงานที่โดดเด่นมากในช่วงนี้ ถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้องเขาก็จะมีเจ้านาย ที่เรียกว่าใจดีรักและก็เมตตาท่านท่านจะได้เลื่อนตำแหน่งอีกต่างหากในวันนี้ก็ถือว่าการงานของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดี สำหรับในเรื่องของการเงินในวันนี้ ในด้านของการเงินช่วงบ่ายๆจะมีเรียกว่ารายจ่าย อยู่บ้างอาจจะมีจ่ายโน่นจ่ายนี่หรือว่าบางครั้งบางคราว เราติดเงินเขาหรือว่าเขามาติดเงินเราอันนี้เราก็ต้องจ่ายจะมีรายจ่ายในช่วงบ่ายๆแต่พอถึงตอนเย็นๆเราจะมีรายรับเสริมเข้ามาอีกต่างหากในด้านของความรักในวันนี้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ความรักของท่านก็จะมีความสุขดีถ้าหากว่าท่านอยู่กินกันมานานก็จะมีความเบิกบานถ้าหากว่าท่าน เพิ่งรู้จักมักกี่กันก็จะมีความสุขดีในช่วงนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลในวันนี้ก็คือสีฟ้า จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่าน ถ้าหากว่าท่านจะออกเดินทาง ไปทางไหนในวันนี้ ถ้าหากว่าท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่าน ในวันอาทิตย์สำหรับวันอาทิตย์ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ในเรื่องการงานของท่านในวันนี้ถ้าหากว่าท่านมีงานเกี่ยวกับว่าเปิดธุรกิจมีความ ที่เรียกว่าจะขายของหรือว่าจะทำกิจการอะไรต่างๆในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านวางได้เหมาะเจาะ เรียกว่าอยู่ในที่ดีและมีคนเข้ามาหาท่านอยู่มากมายมันจะเหมาะกับในการที่เรียกว่ามีคนสัญจรไปมาการค้าขายของท่านนั้นก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีจะมีคนเข้ามาสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นของ อะไรท่านจะขายดิบขายดีในวันนี้ สำหรับในเรื่องการเงิน ในวันนี้ท่านก็จะมีรายรับ และก็มีรายจ่ายปะปนกันในช่วงของบ่ายๆหรือว่าตอนช่วงเย็นอาจจะมีเงินเข้ามาบ้างเล็กๆน้อยๆแต่พอถึงตอนจะมืดก็จะมีรายจ่ายเข้ามาหาท่าน สำหรับในด้านความรักในวันนี้จะมีญาติพี่น้องเข้ามาทักทายหรือว่ามาหาท่านบางคนก็มาเพื่อที่จะมาขอหยิบขอยืมเงินทองของท่าน ในวันนี้ก็ให้ท่านคิดดูให้ดีเสียก่อน ก่อนที่จะให้เขาไปในช่วงนี้ สำหรับในเรื่องของความรัก คนในครอบครัวก็รักกันดีมีอะไรก็ปรึกษาหารือกันได้ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จในช่วงนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นในวันนี้ถ้าหากว่าเป็นไปได้ท่านใส่เสื้อผ้าให้มีสีขาว ติดเสื้อผ้าอยู่บ้างจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่เป็นมงคลถ้าหากว่าท่านใส่เสื้อขาวหรือนุ่งชุดขาวก็จะเป็นสิริมงคลอย่างดีงามในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะออกเดินทางก็ให้ท่านดูว่า ถ้าหากว่าท่านจะไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่าน ในวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในเรื่องของการงานวันนี้ จัดว่าดี และก็เป็นงานที่โดดเด่นท่านทำอะไรก็จะไม่มีติดขัดจะมีลูกน้องและจะมีบริวารเข้ามาร่วมงาน ท่านจะมีคนใช้อีกมากมาย เรียกว่าเรามีลูกน้องเราจะทำอะไรก็สั่งลูกน้องได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าลูกน้องทำได้กันทุกคนและก็มีความขยันหมั่นเพียร ช่วยเหลือในด้านการงานของเราจนมีความสำเร็จและลุล่วงไปได้ด้วยดี ในเรื่องของการเงิน การเงินวันนี้ท่านจะมีรายรับและจะมีรายจ่ายปะปนกันการที่เรียกว่ามีรายรับนั้นก็จะมีมากกว่ารายจ่ายวันนี้ท่านจะมีเงินก้อนเข้ามาหาท่านอีกต่างหากในช่วงตอนเย็นๆจะมีรายรับที่ดีจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่าน สำหรับในเรื่องของความรักในวันนี้ถ้าหากว่าท่าน มีรักใหม่ๆนั้นก็ให้ท่านระมัดระวังอาจจะมีการเข้าใจผิดหรือมีการระแวงมีการหึงหวงก็ได้ก็ให้ท่านระมัดระวังเขาไว้ให้ดีในช่วงของวันนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้น ถ้าหากว่าเป็นไปได้เสื้อผ้าของท่านนั้นถ้าหากว่าท่านจะสวมใส่ให้มีสีน้ำตาลติดตัวเขาไว้จะเป็นสิริมงคลที่ดีจะมีเสน่ห์กับตัวของท่านไม่ว่าท่านจะเดินไปทางไหนก็จะมีคนที่เรียกว่าหมายปองแล้วก็มีคน มีอยากจะเข้ามาหาท่านอยากจะเข้ามาพูดมาคุยเหมือนกับมีเสน่ห์ดึงดูดเข้ามาในช่วงนี้สำหรับทิศที่เป็นมงคลถ้าหากว่าท่านจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภออกจากบ้านให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ ท่านจะได้โชคได้ลาภสำหรับวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้าง สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ กลางวันในวันนี้ ในเรื่องของการงานของท่านนั้น ก็ถือว่าจะมีงานที่เรียกว่า ยุ่งยากสักนิดหน่อยอาจจะมีงานจุกงานจิกงานโน่นบ้างงานนี่บ้างแต่ท่านก็ทำได้ด้วยดีงานทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีความสำเร็จในเรื่องของเงินทองในวันนี้คุณจะมีเงินเข้ามาหาท่านในช่วงตอนบ่ายๆหรือตอนเย็นๆท่านอาจจะได้ รับเงินก้อนอาจจะมีคนที่เรียกว่าเคยเขาหยิบเขายืมเงินเราไปเขาจะเอามาคืนในช่วงนี้เป็นบางส่วนก็ถือว่าการเงินของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในวันนี้ ในด้านของ การงานหรือว่าการเงิน ก็ดีและในเรื่องของความรักในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านมีคนรักใหม่ๆในช่วงนี้ก็ต้องง้องอนกันมันเอาอกเอาใจบางครั้งบางคราวก็จะมีการแง่งอนกันได้ ทำอะไรนิดอะไรหน่อยอาจจะไม่ค่อยพอใจจะทำให้เราต้องง้องอนเขาอยู่เสมอ ก็ขอให้ท่านใจเย็นๆก็ไว้วันนี้อย่าใจร้อนถ้าหากใจร้อนแล้วเดี๋ยวเรื่องราวก็จะไปกันใหญ่สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีความสุขดีในช่วงนี้ สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนในวันนี้ ในด้านของการงานนั้นถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับงานค้าขายหรือว่างานรับเหมา ต่างๆนานาวันนี้จะมีเงินที่ดีจะมีคนใช้บริการท่านอย่างมากมายไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็จะมีคน คอยให้การสนับสนุนท่านอีกต่างหากในเรื่องของการเงินก็จัดว่าดีท่านจะได้เงินก้อนในวันนี้อีกไม่ช้านี้ท่านก็จะได้มีโชคมีลาภอีกต่างหากก็ถือว่าท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนนั้นในเรื่องของการงานดีการเงินก็ดีในช่วงนี้ก็ถือว่าท่าน อยู่ในจุดยืนที่ดีต่อมาเรามาดู ในด้านของ สีที่เป็นมงคลของสำหรับท่านนั้นในช่วงนี้ก็คือสีแดง ถ้าหากว่าท่านจะใส่เสื้อหรือว่านุ่งผ้าให้มีสีแดงติดไปบ้าง อาจจะเป็นสิริมงคลสำหรับท่านในวันนี้ สำหรับทิศที่เป็นมงคลถ้าหากว่าท่านจะออกเดินทางจากบ้าน ให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ แล้วก็เดินไปท่านจะมีโชคมีลาภจะมีคนนับหน้าถือตาอีกต่างหากในช่วงนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสในวันนี้ในเรื่องของการงานนั้นท่านอาจจะมีงานที่เรียกว่าสะดุดอยู่บ้าง จะทำอะไรก็ติดติดขัดขัดบางทีเราใช้ลูกน้องไปแล้วก็ไม่ได้ดังใจงานอาจจะต้องโดนกลับคืนกลับมาให้เราได้ทำอีกต่อไปก็ถือว่าการงานของท่านวันนี้ยังไม่ค่อยเรียบร้อยดียังติดติดขัดขัดอยู่ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการเงินวันนี้ก็ถือว่าดีท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนั้นจะเป็นเงินเป็นทองหมุนเวียนเข้ามาหาตัวท่านในวันนี้สำหรับท่านที่มีความรักถ้าหากว่าท่านเป็นหนุ่มเป็นสาวในวันนี้ก็จะมีความวุ่นวายจะมีการที่เรียกว่าหวาดระแวงอาจจะมีการที่เรียกว่าเรากลัวเขาจะมี การที่เรียกว่านอกจงนอกใจอะไรอันเนี้ยเราก็คิดไปเองหรือเปล่าก็ขอให้ท่านระมัดระวังให้ดีในช่วงนี้จะพูดจะจาอะไรก็ให้มันดีกรองเสียให้ดีก่อนที่ท่าน จะพูดออกไป ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ในด้านของการงานในวันนี้ การงานของท่านนั้นจะคล่องตัวดีถือว่า จะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จไม่ว่าท่านจะทำการที่เรียกว่าค้าขาย หรือจะไปทำอะไรก็จะมีความสำเร็จหรือท่านจะไปรับจ้างหรือมีรถรับจ้างวิ่งรับคนท่านก็จะมีคนใช้บริการท่านอย่างมากมายวันนี้ทำอะไรอย่าใจร้อนพูดจาอะไรก็อย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อน ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็จะดีกับตัวเราสำหรับสีที่เป็นมงคลในวันนี้ก็คือสีน้ำตาล จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ สำหรับทิศที่จะเป็นมงคลท่านจะไปทางทิศเหนือหรือทิศใต้ถ้าหากว่าท่านตื่นนอนก่อนจะออกจากบ้านถ้าหากว่าท่านจะ ดูทิศที่ดี สำหรับวันนี้ก็คงจะเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่าน ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ในเรื่องของการงาน วันนี้ก็จะเหมาะกับการที่เรียกว่าท่านจะลงทุนอะไร ท่านจะเปิดกิจการใหม่ๆ หรือว่า ทำงานใหม่ๆในช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีของท่าน ท่านจะไปติดต่ออะไรก็จะได้ในช่วงนี้ ก็ถือว่าในเรื่องของการงานอยู่ในจุดที่ดี ในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ต้องระวังการใช้จ่าย อาจจะมีการใช้จ่ายอยู่มากในวันนี้ ให้ระวังในช่วงตอนเย็น อาจจะมี สิ่งของอื่นนั้นที่เราอยากได้เข้ามา แต่ให้ท่านตรึกตรองให้ดีซะก่อน ก่อนที่จะซื้อหรือว่าก่อนที่จะจ่ายเงินออกไป เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างนั้นก็ไม่จำเป็นกับเรา เราก็อย่าไปซื้ออย่าไปหาให้ท่านประหยัดเข้าไว้ ในเรื่องของความรักนั้น ในวันนี้คนรักก็จะมี ความที่เรียกว่าไม่จู้จี้เป็นคนดีตามใจ ไม่ว่าเราจะทำอะไร เขาก็จะตามใจเราทุกเรื่องทุกราวสำหรับทิศที่เป็นมงคลในวันนี้ก็คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่าน และสีที่เป็นมงคลนั่นก็คือสีขาวจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์จะทำให้ตัวของท่านนั้นมีอำนาจและมีวาสนาในวันนี้ก็ต้องขอขอบใจทุกท่านที่ท่านได้รับฟัง คลิปของเราทั้ง7วันมาตลอดก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนครับสวัสดี